สวัสดีครับ วิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีหนึ่งครับ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพครับสำหรับในหน่วยที่สามนะครับ ก็คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ในเรื่องของเซลล์ องค์ประกอบเซลล์ และหน้าที่ต่างๆของส่วนประกอบของเซลล์แล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูว่าการลำเลียงสารเข้าออกจากเซลล์นั้นนะครับ มันมีกระบวนการอย่างไรนะครับ ซึ่งเราทราบมาแล้วว่าเซลล์แต่ละเซลล์นั้นมีเยื่อหุ้มเซลล์ เป็นตัวลำเป็นตัวกั้น หรือเป็นตัวคัดเลือกสารเข้าออกจากเซลล์ ตรงนี้แหละครับ บทบาทสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ บทนี้เราจะมาดูว่าเยื่อหุ้มเซลล์นั้นมีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้าง พร้อมกับปฏิบัติการน่าสนใจนะครับ ขอให้สนุกกับการเรียนวิทยาศาสตร์ครับ
ในส่วนของหัวข้อการลำเลียงสารเข้าออกจากเซลล์นะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของเซลล์และองค์ประกอบเซลล์แล้วนะครับ ส่วนสำคัญที่สารนั้นจะมีการเคลื่อนที่เข้าออกจากเซลล์ ก็ต้องมีการเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์กันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ นักเรียนเรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันนะครับ อ่า ให้นักเรียนนะครับ เลือกข้อความที่ถูกต้องในสามข้อนี้นะครับ ว่าข้อไหนบ้างนะครับที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่หนึ่ง เยื่อหุ้มเซลล์สามารถพบได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ข้อที่สอง เซลล์มีขนาดเล็กกว่าอนุภาคของน้ำตาล ข้อที่สาม เยื่อหุ้มเซลล์ยอมให้สารทุกชนิดผ่านได้ เอาละครับ เรามาทบทวนกันสิ หลังจากที่เรารู้เรื่องเซลล์มาแล้วนะครับ เอาละให้เวลาคิดนิดนึง ติ๊กตอก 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 อ่า เดี๋ยวกลัวจะตื่นเต้นเกินไปนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ที่ถามว่าเยื่อหุ้มเซลล์สามารถพบได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ถูกต้องไหม ข้อนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่าทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นั้นจะต้องมีเยื่อหุ้มเซลล์เป็นส่วนที่ใช้ในการห่อหุ้มเซลล์นะครับ แต่ที่แตกต่างกันของเซลล์พืชและสัตว์นั่นคืออะไร อ่าเชื่อว่าน่าจะมีนักเรียนหลายคนที่ตอบได้ นั่นก็คือ ผนังเซลล์เอาละครับ เซลล์พืชเท่านั้นแหละนะครับ ที่มีผนังเซลล์ ส่วนเซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์นะ นักเรียนจำให้ได้นะครับ ส่วนใครที่ตอบถูกนะครับ แสดงว่าหนูเนี่ยนะมีความรู้ที่ดีนะครับ สำหรับข้อต่อไปถามว่า เซลล์มีขนาดเล็กกว่าอนุภาคของน้ำตาล เออ มันเล็กกว่าจริงไหมเนาะ นักเรียนลองลองนึกนะครับ ว่าน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสารที่ใช้ในการเคลื่อนที่เข้าและออกจากเซลล์ ดังนั้นเซลล์เนี่ยจึงต้องมีขนาดใหญ่กว่าน้ำตาลแน่ๆนะครับ ข้อนี้ที่บอกว่าเซลล์เล็กกว่าจึงเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยต้องมีขนาดเล็กเพื่อที่ทำการเคลื่อนที่เข้าออกจากเซลล์ได้นะครับ ทีนี้ข้อสามถามว่า เยื่อหุ้มเซลล์ยอมให้สารทุกชนิดผ่านได้ จริงไหมนะ บางคนนึกว่าเออก็สารเข้าออกจากเซลล์เกือบทั้งนั้นเลย จริงๆแล้วนะครับ ข้อนี้เราต้องตอบว่า อ่าผิดครับ เพราะว่า เยื่อหุ้มเซลล์มีคุณสมบัติข้อหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเยื่อเลือกผ่าน ดังนั้นเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะเลือกให้สารบางชนิดเข้าและออกได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสมบัติของเซลล์เป็นอย่างไร หรือความเข้มข้นของสารเป็นอย่างไร ดังนั้นข้อนี้จึงไม่สามารถที่จะให้สารทุกชนิดผ่านได้นะครับ จึงใช้วิธีการเลือกผ่านนะครับ เป็นยังไงครับสามข้อนี้มีใครตอบถูกกี่ข้อบ้างครับ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะครับ นะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนในส่วนของเนื้อหาการลำเลียงของสารเข้าออกจากเซลล์กันนะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของเนื้อเยื่อพืชมาแล้วนะครับ เราจะพบว่าพืชนั้นจะมีการลำเลียงสารเข้าออกในระหว่างลำต้นได้ด้วยท่อลำเลียงอยู่สองลักษณะคือท่อของไซเลม ซึ่งไซเลมนั้นเป็นกลุ่มท่อลำเลียงที่ใช้ในการลำเลียงน้ำและลำเลียงแร่ธาตุนะครับ โดยมีการลำเลียงจากด้านล่างก็คือจากดินนะครับ ผ่านรากเข้ามา แล้วนำไปสู่ลำต้นและใบนะครับ ส่วนท่อลำเลียงอาหารนะครับ ที่เราเรียกว่าท่อโฟลเอม โฟลเอมนี้จะเป็นท่อลำเลียงกลุ่มเนื้อเยื่อลำเลียงที่ใช้ในการลำเลียงอาหาร โดยกระบวนการที่พืชนั้นนะครับ สร้างอาหารขึ้นมาเองนะครับ ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยมีการลำเลียงจากใบ แล้วทำการลำเลียงส่งไปสู่ทั่วทั่วลำต้น หรือส่วนต่างๆของลำต้นนั่นเองนะครับ นี่คือพื้นฐานของการลำเลียงนะครับ แล้วทีนี้นะครับ การลำเลียงอาหารหรือน้ำของพืชนั้นนะครับ มีกระบวนการลำเลียงหรือหลักการลำเลียงอย่างไร นั่นก็คือนะครับ พืชจะใช้กระบวนการแพร่ นะครับ โดยมีการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสารจากความเข้มข้นสารมาก ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นที่น้อยกว่านะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับจากภาพนะครับ ในพื้นที่ที่เป็นเม็ดกลมๆสีแดงเนี้ยจะเป็นส่วนที่มีความหนาแน่นของสารมาก กับพื้นที่ที่เป็นเม็ดกลมๆสีฟ้านะครับ จะเห็นว่าเมื่อมีความเข้มข้นมากๆนะครับ เป็นพื้นสีแดงจึงเกิดการกระจายนะครับ ให้เกิดการ กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งในแก้วน้ำนี้ เราเรียกการเคลื่อนที่นี้ว่าเป็นการแพร่ครับ การแพร่ของสารละลายนะครับ ที่อยู่ในธรรมชาติหรือแม้แต่ในพืชนะครับ จะเกิดการกระจายให้ความเข้มข้นของในบริเวณนั้น หรือในสิ่งแวดล้อมนั้น เกิดการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอเท่ากันทุกบริเวณ จนทำให้สารละลายนี้นะครับ อยู่ในสภาวะที่เราเรียกว่าสมดุลของการแพร่นะครับ อย่างที่คุณครูเห็นบอกอธิบายให้นักเรียนเห็นว่านะครับ น้ำที่เป็นกลุ่มสีแดงกับของเหลวที่เป็นกลุ่มสีฟ้านะครับ จะเกิดการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งในภาชนะนี้ครับ นี่นะครับ คือสมดุลของการแพร่ครับ ทีนี้แล้วการเคลื่อนที่นั้น ระหว่างภายนอกเซลล์และภายในเซลล์นั้น จะมีการเคลื่อนที่อย่างไร นักเรียนสังเกตดูนะครับ เราจะมีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ที่เป็นพื้นที่สีม่วงๆนะครับ เยื่อหุ้มเซลล์นี้เราทราบกันมาว่านะครับ เป็นองค์ประกอบที่มีลักษณะของไขมันนะครับ ที่เราเรียกว่าฟอสโฟลิปิดนะครับ เป็นโครงสร้างของไขมันมาเรียงตัวกันเป็นชั้นกำแพงหยอห่อหุ้มเซลล์เราไว้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าบริเวณภายนอกเซลล์นี้จะมีความเข้มข้นของเม็ดสีแดงหรือสารสีแดงเนี่ยน้อยกว่าด้านในเซลล์นะครับ และมีความเข้มข้นของ เม็ดสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยนะครับ ด้านนอกมากกว่า ดังนั้นนะครับ อย่างที่เรารู้เมื่อกี้ว่าพยายามเซลล์จะพยายามรักษาความสมดุลระหว่างภายนอกและภายในให้เกิดความสมดุลนะครับ จึงเกิดการเคลื่อนที่คือนะครับ มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ โดยสารสีแดงนะครับ จะมีการเคลื่อนที่จากภายในเซลล์นี้ออกไปข้างนอกนะครับ และ เม็ดสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี้ก็จะเคลื่อนที่เข้ามาภายในเซลล์ จนสุดท้ายจะเห็นว่านะครับ สุดท้ายแล้วสองฝั่งก็จะมีความเข้มข้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ เกิดความสมดุลของการแพร่เกิดขึ้นครับ อ่า นี่นะครับสองฝั่งจะเท่ากัน แล้วมาทบทวนความรู้กันอีกสักนิดนะครับ นักเรียนลองดูสิครับว่าถ้าวงกลมนี้ เป็นเซลล์ แล้วรอบรอบนอกของเซลล์นั้นมีก๊าซออกซิเจนอยู่ นักเรียนคิดว่าก๊าซออกซิเจนนี้นะครับ จะมีการเคลื่อนที่อย่างไร อ่าลองใช้ดินสอ ลาก การเคลื่อนที่ของออกซิเจนนะครับ ว่ามีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไร ลงในกระดาษดูนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยดูว่าทิศทางของออกซิเจนจะมีการเคลื่อนที่ระหว่างเซลล์อย่างไรครับ หลายคนนะครับน่าจะคิดออกนะครับเพราะว่าเนื้อหาของเราไม่ยากนะครับ แต่หลายคนยังไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูคำเฉลยกันนะครับ ว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของก๊าซออกซิเจนนั้นจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร อ่านี่ครับก๊าซออกซิเจนจะมีการเคลื่อนที่จากภายนอกเซลล์เข้าไปในเซลล์ทำไมล่ะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับว่าบริเวณภายนอกเซลล์นั้นจะมีปริมาณของก๊าซออกซิเจนมากกว่าภายในเซลล์ ถ้าให้นับเม็ดจริงๆอันนี้คือการ์ตูนนะครับเป็นตัวการ์ตูนนักเรียนลองนับเม็ดดูนะครับข้างนอกเนี่ยมีต้องหลายเม็ดนะครับมีมันสิบเอ็ดเม็ดนะครับแต่ข้างในเซลล์เนี่ยมีแค่สี่เม็ด ดังนั้นความเข้มข้นของภายนอกเซลล์เนี่ยมันจึงมากกว่ามันจึงเคลื่อนที่เข้าไปในเซลล์เพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับระหว่างภายนอกและภายในเซลล์ครับ